หากมีโอกาสไปกราบสักการะองค์พระพุทธชินราช วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลกแล้ว ก็อยากให้ได้เข้าไปกราบสักการะขอพรพระเหลือกันด้วยนะครับ ซึ่งอยู่ที่ด้านหน้าพระวิหารพระพุทธชินราช พระเหลือหรือพระเสสันตปฏิมา เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ขนาดหน้าตักกว้าง 1 ศอกเศษ สร้างขึ้นจากทองสำริดที่เหลือจากการหล่อพระพุทธรูปทั้ง 3 องค์ได้แก่ พระพุทธชินราช พระพุทธชินสีห์และพระศรีศาสดา สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในพุทธศักราช 1900 ตรงกับรัชสมัย พระมหาธรรมราชาที่ 1 พญาลิไทย มีพระอัครสาวกที่หล่อขึ้นในคราวเดียวกันทั้งสองคือพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ มีความเชื่อกันว่าหากได้ไปกราบสักการะพระเหลือ ขอพรให้มีทรัพย์เหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง channel ของเราด้วยนะครับ